สวัสดีครับพบกับ ช่องนายโค้ก channel ครับวันนี้ก็ มาหาแมงดาครับ กับ ใช้รถไถครับ คูต้า RT 9แรงครับยันมา10แรงครับ ก็ มาลากอวนครับก็ มาชมครับ ก็ขึ้นเทเลอร์มาครับตอนนี้ครับ ก็พอได้ครับพอได้กินนะครับ เป็นป่า เขาเรียกป่า ต้นอะไรครับ อันนี้ก็ผม ไม่รู้จักนะครับ เดี๋ยวเรามาชม ว่าได้ไหมครับ
ความพกอีสัตว์ควรมาครูนทีหนังครูนเยอะ
หมดกลัง
นี่แบบนี้
นะครับ ก็ แมงตับเต่าครับ
โอ้โอ้เป็นแต่เจ๊ เริ่มมาแล้ว มาเลย ตบนะ ไปเดินไป มาเลยมาเลย เดี๋ยวเราบอลล่า กินตัวเลยเด้อเนี่ยเนี่ย
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ
มาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ก็จับแมงตับเต่าครับ ผู้เรือ
แมงดา
แมงดา
เอาไปพูดกันเนาะ อันนี้ตัวเมียนะคะ
ตัวเมียมันจะใหญ่นะครับ โอ้
ตัวเมียใหญ่
โอ้
ไม่มีเข็ม ตัวผู้มีเข็ม
โน่ครับ ทางนั้นก็ เป็นไหมตอนนี้ ไปบัดมัน
ในตึกเอาแยกละตัวรู้เห็นตัวเอง
โอ้ครับ ตรงนี้ครับ
โอ้ มันเยอะเลย อันนั้นหมอค่ะ โอ้ พยาบาล
ปลาหมอ
ตัวผู้อย่างนี้ค่ะ มีเข็มค่ะ
นู่น
ตัวเมียอยู่